นวดไล่ทั่วๆไปให้ไขมันมันเข้ามาอยู่ตรงที่ตัวเต้านมเรา
เข้าใจแล้ว
มันก็จะยืดขยายได้ และถ้าออกกายบริหารนี้เห็นไหมฮะ ออกเงี้ยนะ หรือว่าหรือว่าไง มันก็จะทำให้กล้ามเนื้อที่อยู่ใต้หน้าอกเนี่ยมันหนาตัวขึ้น
ช่วงไขปัญหาลับ คนนี้อายุ สิบห้า ปี น้องผู้หญิง หน้าอกเล็กมาก คุณหมอเคยแนะนำว่าให้ไปนวดซะ ก็เลยอยากทราบว่าไอ้นวดเนี่ยนวดอย่างไร บีบบีบคลำคลำธรรมดาหรือเปล่า แล้วต้องทำวันละกี่นาทีถึงจะได้ผล และจะได้ผลชัดเจนหรือเปล่า ถ้าบีบนวดมากๆ จะทำให้หน้าอกเหลว เสียรูปทรงหรือเปล่า แล้วนอกจากวิธีนวดแล้วมีวิธีอื่นที่ง่ายและได้ผลดีกว่าอีกนี้ไหมครับอ่า
เคยมีคราวหนึ่งเห็นไหมครับเขามีลงหนังสือพิมพ์ฮือฮาและตบนม
อ่าปั๊บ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 
นะอ่าอ่าคือความจริงนั่นก็เป็นวิธีการที่เขาเรียกว่าเป็นการไล่ไขมันเพราะร่างกายเรามีไขมันถูกไหมเขาก็ไล่ไขมันจากส่วนอื่นให้เข้าไปตรงนี้เพราะไขมันมันเชื่อมกันทั้งร่างกายนี่แหละจริงๆอะนะมันไม่ได้แหมเป็นถุงเฉพาะที่เพราะไอ้ไอ้วิธีการนั้นก็คืออาจจะเป็นความสามารถเฉพาะตัวห้ามเลียนแบบที่เขาตบๆและไล่ไปนะครับซึ่งมันก็มีหลักวิชาการอันนี้ซึ่งวิธีการที่เราบอกนวดเนี่ยก็คือเวลานวดเนี่ยคือนวดไล่จากไขมันที่อื่นให้เข้ามาตรงนี้อ่า
อ๋อ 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 ตึกตึกอ๋อเข้าใจแล้ว
เพราะฉะนั้นเวลานวดเนี่ยก็ต้องไล่ขึ้นมาไม่ใช่ไปขยำขยขยี้
อุ้ย นี่ผมก็นวดตบลงอ๋ออ๋อ
อ่ายังไงก็ได้อ่านะก็คือหลักการนวดก็คือนวดนวดไล่ทั่วๆไปให้ไขมันมันเข้ามาอยู่ตรงที่ตัวเต้านมเรา
เข้าใจแล้ว
มันก็จะยืดขยายได้ และถ้าออกกายบริหารนี้เห็นไหมฮะออกเงี้ยนะหรือว่าหรือว่ายังไงมันก็จะทำให้กล้ามเนื้อที่อยู่ใต้หน้าอกเนี่ยมันหนาตัวขึ้นเมื่อหนาตัวขึ้นมันก็ยกหน้าอกขึ้นมาอีกหน่อย
อืม อืม
นะครับนะ
ได้ผล
ได้ผลไม่มากก็น้อย
อ๋อ อ๋อ
ครับ
และที่ไปไปคุณหมอเคยบอกครั้งหนึ่งถ้าบีบเค้นมันอะไรอย่างนี้
ไปเค้นมากๆมันก็ไม่ดีครับเพราะว่าเดี๋ยวเลือดเลือดมันเส้นเลือดมันมันมันโดนเราบีบ
rupture อ๋อ
มันก็ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือทำไปทุกวันอย่าไปคิดว่าทำแล้วเนี่ยมันจะได้ผลนะครับทำไปเรื่อยในที่สุดมันได้ผล
Mambo number five.